ตูน ทำไมเล่นแบบนั้นอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
โหยไปเลนกลาง
ก็ไปมาแล้วเมื่อกี้ก็ไปมาแล้วอ่ะ
มึงไปตรงนั้นทำไมอ่ะ มันไปตรงไหนไม่เห็นเลย
เอ้าทำไมไม่ดูอ่ะแบบนี้ทำไมไม่ดู
ตีอะไรอยู่จะโดนคีบตายเนี่ย
เพื่อนช่วยดิ
ไม่ทำอะไรเนี่ย
เพื่อนช่วยดิ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ได้ยัง
เออเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเพิ่งตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย เล่นอะไรของมึงเนี่ยเกมกากไม่เล่นแล้ว
โอ้ เกมกากไม่ใช่ว่าคนเล่นกากหรอ
ถ้าเราเล่นกากเธอก็เล่นกากกันแหละพาทีมแพ้ทั้งทีมเลยไหมล่ะ
อย่างน้อยเราก็กากน้อยกว่าเธอแล้วกันนะ
พวกคุณกำลังทุกข์ใจเพราะว่าเล่นเกมแพ้ใช่หรือเปล่า
พวกคุณกำลังโมโหว่าแพ้เกมอยู่ใช่ไหม
พวกเราขอนำเสนอ
ขอนำเสนอ
อาริย
อาริย
สัจสี่
สัจ
อาริยะตันตีอะไรอ่ะภาษาเอเลี่ยนเนาะ
โอ๊ยคนไทยไม่รู้จักได้ไงอริยสัจสี่อ่ะคนไทยแห่งการดับทุกข์ยังไงล่ะ
ทำไมต้องมาจำได้
ใจเย็นๆนะจะฟังเราก่อน มันมีง่ายๆแค่สี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวก็นอนเลยเหรอนอนไหมอ่ะ
โอ๊ยไม่นานหรอกเว้ยไม่นานก็ไม่นานง่ายก็โคตรง่ายเลยเว้ยโดยขั้นตอนแรกนะก็คือทุกข์ใช่ปะทุกข์ก็คือการหาปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเรา
อ๋ออันก็แสดงว่าทุกของเราคือการแพ้เกมใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เก่งมาก ต่อไปนะคือขั้นตอนที่สองก็คือสมุทัย สมุทัยก็คือสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม แล้วก็แปลว่าการที่เราเนี่ยเล่นเกมแพ้แล้วก็โมโหเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเราไม่อยากที่จะแพ้แล้วก็เพื่อนร่วมทีม
กลัวอะไรอ่ะไม่ได้กากสักหน่อย
โอ้เอาเถอะไม่เป็นไรหรอกเว้ยในส่วนขั้นตอนที่สามนะก็คือนิโรธเว้ยก็คือการตั้งเป้าหมายว่าจะทำยังไงให้พวกเธอเนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เป้าหมายเหรอ เป้าหมายของเราก็คือเล่นชนะทุกๆตาเลย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป้าหมายของพวกเราก็คือไม่เครียดกับเกมแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันเวลาเราเล่นเกมแพ้ไงไม่รู้อะไรซะแล้ว
โอ้โห
เก่งมาก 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 ต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วก็คือขั้นตอนที่สี่ก็คือมรรคมรรคก็คือการหาวิธีการแก้ปัญหา ลองคิดดูซิว่าคืออะไร
ไม่แต่ก็แค่ ซ้อมเยอะๆก่อนลง นะแค่นี้
ไม่เอาอ่ะถ้าไม่อยากเศร้าเพราะว่าเล่นแพ้ก็แค่ลบเกมทิ้งไปเลยก็ได้นี่ ก็ดี
เอาดีๆนะพวกเธอไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้แค่แบ่งเวลาให้เป็น
ใช่ อย่างเช่นแบบว่าเล่นวันละสามตาก็พอ ถ้าเกิดแพ้เยอะเนี่ยหรือแพ้ทุกตาก็ไม่ต้องเศร้ามากยังไงล่ะจริงหรือเปล่า
เออว่ะจริงด้วยขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ